บ่ได้เรื่อง มันเวลาเฮาสิสวดมันก็ลงมากกว่า ลงมาเป็นบทเป็นบทเรียงลงมาเรียงลงมาแล้วว่าคันเฮาไปใส่อันนี้ก็แยกไปใส่ทันที แยกไปใส่อันเบี้ยแก้ทันที คันกระตุกก็แยกไปใส่กระตุก คันพระแยกไปใส่พระ มันเป็นเองมันเนี่ย
มันสิเป็นคาถา เป็นตัวอักษรเลยบ่หลวงตา
มาเลย
เป็นไหลลงมา
เออ พอไงว่าไปตามหั้น เออ มันบอกเองมัน
มันสิเป็นตัวคาถาเลย แล้วพ่อใหญ่ก็อ่านเอาเลย
อ่านเอาเลยเนี่ย
แล้วก็เอาคาถายัดใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้ยัดใส่ตัวนี้ ตัวนี้ยัดใส่ตัวนี้
เออ
คาถามันสิไหลลงมา
มาเองมัน
คาถามันไหลมา
เออ
มันมาจากไสหลวงตา
บ่ฮู้คือกัน มาจากบ่อนใดบ่อนใดบ่ฮู้ อันนี้เข้าสมาธิเอาเข้า อันนี้มันมาเองมันยังว่า
อ๋อ มันคาถามันมาเองมันเลย
เออ นั่นล่ะครูบาอาจารย์เพิ่นโปรดเพิ่นทานให้เฮาในกันนะ
โอ้
เพิ่นเองนะ เพิ่นเอง
มันไหลลงมาเอง หลวงตาก็จับยัดใส่
ยัดใส่ ยัดใส่ เออ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง คาถา นี่คือคาถาเสกเบี้ยแก้ โอ้ สาธุ